นี่ตัวเอง ผ้ายังไม่ได้พับเลยมันนอนทับผ้าเลยตรงนี้เนี่ย ฮะ นอนสบายเลย เลเล่ นี่ค่ะนี่คือเด็กพิการนะคะที่มา นั่งเล่นอยู่ข้างนอกนี้กับพี่ๆนะคะ ส่วนฝั่งนู้นมีอีก3ตัว ยังไม่ได้เก็บบ้านนะคะ อาจจะรกสักนิดหนึ่ง แล้วก็มีข้างในนั่นอีกนะคะ วันนี้นะคะพอดีเป็นช่วงวันหยุดยาววันหยุดเทศกาลสงกรานต์นะคะ เราก็เลยจะมาจัดการกับบ้านน้องแมวหลังใหม่ของเรานะคะเพราะว่าตอนนี้พอเราย้ายน้องแมวมาได้ประมาณสัก2อาทิตย์ได้แล้วอะค่ะก็เจอปัญหาว่าห้องเนี่ยมีความร้อนนะคะส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมาจากผนังอันนี้ที่เรา ติดตั้งด้วย แผ่นตัวเขาจะเป็นสมาร์ทบอร์ดนะคะหนา10มิลแต่ว่าทางฝั่งเนี้ยจะอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ามันเป็นฝั่งที่เป็นทิศตะวันตกนะคะพระอาทิตย์เนี่ยเขาก็จะมาตกทางมุมนี้พอดีแล้วแดดก็จะส่องกับผนังเนี้ยเต็มๆเลยค่ะตั้งแต่ ช่วงประมาณสักช่วงบ่ายเป็นต้นไปจนถึงประมาณสัก4โมงเย็นได้ มันก็จะมีการ คลายความร้อนเข้ามาในห้อง ความร้อนเนี่ยไอความร้อนเนี่ยก็ จะแบบคือแผ่ออกมาเลยนะคะวันนี้เราก็เลยมาต้องใช้ตัวช่วยเดี๋ยวตามไปดูค่ะว่าตัวช่วยที่เราใช้ในวันนี้ คืออะไรนะคะ นี่เลยค่ะเราเลือกใช้ฉนวนกันความร้อน Alumic Pure Aluminum Insulation แบบม้วนที่สามารถติดได้ทั้งใต้หลังคาบนฝ้าทั้งฝ้าทีบาร์หรือฝ้าฉาบเรียบหรือเราจะติดที่ผนังหรือที่กระจกก็ได้ด้วยนะคะและถ้าเพื่อนๆเห็นสัญลักษณ์นี้นะคะตัว FR ตัวนี้นะคะคือเขามีสารป้องกันการลามไฟได้ด้วยนะคะที่เราสั่งมานี้นะคะจะเป็นรุ่นหนา10มิลหน้ากว้างที่ 1.20 เมตรยาว 20 เมตรที่สามารถปูได้พื้นที่ถึง 24 ตารางเมตรด้วยกันค่ะและอันนี้เราสั่งผ่านแอปส้มมานะคะ และเขาเป็นฟอยล์แท้ทั้งสองด้านเลยนะคะตรงกลางเนี่ยมี Air Bubble ที่ช่วยสะท้อนความร้อนได้ถึง 97% และยังมีตะข่ายเสริมความแข็งแรงเห็นแบบนี้น้ำหนักเบามากเลยค่ะใช้อุปกรณ์ติดตั้งง่ายๆที่มีที่บ้านแถมติดตั้งก็ง่ายมากๆแค่วัดตัดขนาดของช่องที่จะติดนะคะแล้วก็วัดขนาดของแผ่นให้พอดีตัดด้วยคัตเตอร์ติดกาวสองหน้าและนำไปติดเท่านี้เองค่ะแต่ที่บ้านเราไม่มีเครื่องวัดความร้อนนะคะอันนี้เลยไม่สามารถบอกได้ว่าอุณหภูมิเนี่ยลดไปได้เท่าไหร่ อาศัยใช้ความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ ทำแล้วเนี่ยมันตอบโจทย์เราหรือเปล่านะคะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ มี คุณทั้งหลายเขามาเล่นงานไปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> เป็นที่ลับเล็บแมวไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก็คิดว่าก็คงจะต้องเจอลักษณะอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยให้เขาทำไปดีกว่าที่จะให้ห้องร้อนน่ะนะคะ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งไอเทมนะคะที่เราเอาไว้ใช้เป็นตัวช่วยในการ กันแดดกันฝนนะคะ แล้วก็ทำให้ห้องเนี่ยจากที่เรา ออกแบบไว้ให้มันโปร่งๆนะคะทำให้มันดู ไม่โปร่งมากจนเกินไปนะคะ นั่นก็คือตัวมุลลี่ไม้ข้างนอกนี้เองค่ะ คืออันเนี้ยมุลลี่ไม้เนี่ยนะคะเป็น ตัวช่วย หนึ่งเลยที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนที่ออกแบบบ้านหลังนี้แล้วนะคะว่า ถ้าเกิดว่าเราต้องการความที่ให้มันโปร่งโล่งขนาดนี้เนี่ยเราจะทำยังไงให้ถ้าเกิดวันหนึ่งคือมันจะต้องตอบโจทย์ให้ได้ด้วยอะค่ะว่าถ้าเกิดเราต้องการที่ วันหนึ่งฝนตกหรือว่ามีแดดส่องมาเนี่ยเราจะทำยังไงให้ภายในห้องเนี้ยไม่โดนฝนแล้วก็ไม่โดนแดดมากจนเกินไปนะคะตัวมุลลี่ไม้เนี่ยก็เลยตอบโจทย์เราตรงนี้นะคะก็คือเท่ากับว่าการที่เราทำบ้านหลังนี้นะคะพอเด็กๆมาอยู่แล้วอะค่ะตัวไหนที่มันยังเป็นปัญหาเราก็หาวิธีในการแก้ปัญหาตรงนั้นนะคะตอนนี้ไอ้ตัวมุลลี่ไม้เนี่ยค่ะเราใช้วิธีการ ติดข้างนอกนะคะเพราะว่าตัวนี้มันสามารถที่จะตากแดดตากฝนได้เวลาที่ไม่ต้องการให้แดดหรือฝนเข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็รูดลงนะคะแต่ถ้าเกิดอากาศดีๆอย่างวันนี้อากาศดีเราก็จะม้วนขึ้นมาห้องก็จะดูโปร่งโล่งขึ้นเด็กๆก็จะรับลมชมนกชมไม้ได้ทุกจุดของห้องนี้เลยนะคะเราก็จะติดทั้งสองด้านเลยค่ะมีทั้งฝั่งนี้นะคะแล้วก็ฝั่งนู้นก็ติดด้วยเหมือนกันฝั่งนู้นเนี่ย เรา พอในวันที่มีฝนนะคะฝนเนี่ยน้ำฝนนะคะเขาจะหยดลงตกลงที่ต้นไม้แล้วก็กระเด็นเข้ามาในห้อง นะคะตรงฝั่งนู้นเนี่ยจะมีประโยชน์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันนะคะ ว่าติดแล้วออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่เลยค่ะ พอติดแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ไปชมในวันที่ช่างติดตั้งกันค่ะว่าช่างติดตั้งแบบไหนซึ่งติดตั้งง่ายมากเลยก็คือแค่ยึดน็อตข้างบนจริงๆตอนที่ซื้อมาค่ะทางร้านเนี่ยเขาจะมีตัว ห่วงให้ซึ่งมันเป็นปลายมันจะเป็นสกรูนะคะตอนนี้ช่างบอกว่าสกรูแบบนี้มันเหมาะกับการที่จะติดกับ ผนังปูนตอนนี้เราตรงนี้เรายึดกับข้างในมันเป็นเหล็กอะค่ะ เขาก็เลยแนะนำให้ใช้สกรูแบบนี้สะดวกกว่าเหมือนทำคล้ายๆกับว่าเวลาเราติดตัวกรอบรูปอะค่ะก็ใช้สกรูยิงขึ้นไปแบบง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ขนาดที่เราซื้อมานี่นะคะ จะเป็นขนาด ความกว้างเนี่ยความกว้างอยู่ที่1เมตรนะคะ แล้วก็ยาวลงมาเนี่ยถึง2เมตร50เขาก็จะสามารถยาวลงมาได้จนถึง ขอบตัวที่เป็นทึบๆผนังทึบนี้ได้เลยอะค่ะ ฝั่งนี้เราก็ติดด้วยเช่นกันนะคะ ฝั่งเนี้ยในวันที่ฝนตกนะคะ จะมีฝนน้ำฝนเนี่ยกระเด็นเข้าไปได้ แต่จริงๆเขากระเด็นไม่มากหรอกค่ะเขากระเด็นอยู่แค่ขอบๆนะคะ แต่ว่าเราก็พอเราเห็นว่าฝนใกล้จะตกเราก็รูดปิดลงมาใช่ไหมคะก็ถือว่าช่วยได้เลยค่ะ แล้วฝั่งเนี้ยตอนช่วงบ่ายประมาณสัก 3-4 โมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะก็จะเริ่มมีแดดส่องเข้ามาทางผนังฝั่งเนี้ยเยอะเราก็รูดม่านตรงเนี้ยปิดลงมาอีกเหมือนกัน ถือว่าผนังฝั่งเนี้ยจะใช้งานบ่อยเลยทีเดียวค่ะใช้ได้ประโยชน์มากเลยทีเดียวนะคะ แต่เชือกเนี่ยเขาให้มาเนี่ยเชือกค่อนข้างยาวมากเลยทีเดียว ซึ่งจริงๆเราสามารถตัดได้นะคะ แต่ตอนนี้ยังขอไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวขอใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วถ้าเกิดดูแล้วว่ามันสมควรตัดแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง ยาวมากเลย ต้องเอามาผูกไว้แบบนี้ค่ะ จะได้ไม่เกะกะ แต่ส่วนระเบียงฝั่งเนี้ยค่ะ พอดีว่าช่วงเนี้ยเรายังมีงานก่อสร้างเรายังทำบ้านไม่เสร็จนะคะ ก็คือหลังคาฝั่งเนี้ย มันยังไม่ได้ปิดหลังคานะคะทำให้แดดเนี่ยมันส่องเข้ามาเต็มๆเลยอะค่ะเราก็เลยเอาสแลนตัวเนี้ยมาปิดบังเอาไว้ก่อน เพราะว่าพอเวลาแดดส่องมาค่ะไอแดดเนี่ยมันจะเข้าทางฝั่งนี้เต็มๆแล้วก็ เอาสแลนตัวเนี้ยมาใช้งานชั่วคราวก่อนนะคะ แต่ถือว่าสแลนเนี่ยก็ช่วยได้ดีพอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวพอถึงวันที่หลังคาบ้านเสร็จเนี่ยฝั่งเนี้ยก็จะร่มมากเลยอะค่ะ แล้วก็จะมีลมพัดเข้ามา ทั้งวันเลยนะคะ แล้วก็จะมีแม่ๆค่ะมี ถามเข้ามานะคะว่าฝนสาดไหมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเรียนตรงๆนะคะว่าฝนมันมีสาดอยู่เหมือนกันนะคะ แต่คือตรงเนี้ยถ้าเกิดเมื่อเราเปรียบเทียบตรงเนี้ยคือระเบียงบ้านนะคะ สามารถให้มันเนี่ย มีน้ำฝนสาดเข้ามาได้ แล้วพอถึงเวลาเรามาเจอเราก็เช็ดออกแค่นั้นเองค่ะ แต่คือข้อดีของมันคือเด็กๆเนี่ยจะชอบมานั่งตรงนี้มากเลยค่ะ เขาสามารถมานั่งรับลมชมนกชมไม้ฟังเสียงนกเสียงไม้ที่นี่ได้อย่างแบบสบายใจมากเลยนะคะ เขาสามารถนั่งตรงเนี้ย ได้ทั้งวันเลยจริงๆนะคะ แล้วเขาก็ชอบตรงนี้มากๆด้วยค่ะ